สวัสดีครับผมลุงอีสานมักม่วนครับผมมื้อนี้ ผมมาเขื่อนราษีครับเดี๋ยวผมสิพาพี่น้อง ไปเบิ่งเขื่อน ไอ <laughs> ไปเบิ่งเขาเจ้าหาปลาไปเบิ่งเพิ่นหาปลา คนมาหาปลาหลายขนาดเลย เดี๋ยวไปเบิ่งว่า เพิ่นจะได้กันบ่โอ้แบบ เนี่ย โอ้มีแต่เสี้ยนทั้งนั้นเลย อันนี้ช่องค่ายของเต้กันช่องอิหยังก่อนนี่บ่
นี่ครับ
อีสานคันที่อีสานคันที่
ฝากติดตามด้วยครับพี่น้องครับ
ฝากติดตามนำเนี่ย
ต้องน้อยๆนะครับ
<laughs> ปาดคนหลายขนาดเลยพุ่น
เสียง
โอ้ย
ตามช่วยทางให้ไหม
คนมาเซ็ตเบ็ดตัวนี้ นี่ครับโอ้ บรรยากาศ อันนี้เพิ่นก็มาตกเบ็ดกันโอ้ยนี่ ตกหลายขนาดเลย
ปลาตัวใหญ่
เสียวโทรศัพท์ตกเว้ย
ไปจับไปเลย
<laughs> เสียวขนาดเลยคุณ บรรยากาศไปราศีพี่น้อง ราศีสไลด์จังหวัดศรีสะเกษ อันนี้ เอ็ม หนึ่งสองสามไปนี่เขาเอิ้นอหย่างนอนนี่ไม่หมายเลย
ดูดูหนึ่งสองสามสี่
โอ้ประตู โอ้อันนี้เขาจะกั้นไว้แม่นบ่ เนี่ย กั้นผักปอดไว้
อย่างเสียว
เขากั้นผักปอดไว้แม่นบ่นี่
บอกมันไหลมาเรื่อยนะไหลลงน้ำบอก
โอ้
เอาไปโก้มัน โอ้ยวนลง
เออนี่ไหม
แน่
พี่น้องเออด้วย โอ้ เป็นตะยานแห้งขนาดเลย พักขนาด <laughs> เอาไปเบิ่งทั้งหมดไปเบิ่งทั้งหมดกัน
เจอโทษนะมึงนะเอาเลย ประกาศจับแบบพยานมือไว้ไหม มือเปิด
อ๋อน้ำไหลแห้งขนาดพี่น้องผมเออแบบ โอ้ โอ้ คนอันทั้งหมดมันก็หาปลากันนะครับผมอ่า มันจะมาหาปลากันเสมอนะครับเสี้ยนเบ็ด ข้างล่างผมมันก็ยกสะดุ้งยกอหย่าง ครับ
เนี่ยเข้าไป เที่ยวบรรยากาศ
อันนี้ประตูสิ โอ้ยใส่โทรศัพท์ไทยเสียวตกขนาดเลยพี่น้อง <laughs> เสียวตกขนาดเลย โอ้โห โอ้ยบรรยากาศก็ดีครับ เนี่ย โอ้ สุดยอดโอ้ยมันติดมา โอ้โอ้ยแต่เราก็มันติดมาไกลขนาดเลยพี่น้อง โอ้ยลมแห้งขนาดเลย อันนี้ประตูหกประตูเจ็ด มีเจ็ดประตูตัวนี้ประตูน้ำเนี่ย เจ็ดประตู อันนี้ไหลบ่แห้งปานใด นี่ครับพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ โอ้สุดยอดสุดยอด แต่มาลุ้นเบิ่งนำเพิ่นสิได้บ่นี่ โอ้บ่ได้ เอาไปเบิ่งปะ เดี๋ยว โอ้มีแต่เบ็ดกับ เนี่ย โอ้อันนี้อิหยังครับนี่ให้ผมถามเนี่ย มองมองอิหยังครับนี่เขาเอิ้น
ห้องไหนครับห้อง
มองไหล
ครับ
โอ้ผมบ่เคยเห็นจักเทื่อเด้นี่ผมขออนุญาตถ่ายลง YouTube ไปได้ครับเด้อ
ครับครับครับ
ถ่ายเลยถ่ายเลย
ถ่ายลง YouTube นะครับ
ครับ
เอา อันนี้เอาคือเท่แต่
อืม เนี่ยเขาเอิ้นเนี่ยเขานี่
ลูกตุ้มลูกตุ้ม
ผมตุ่มมัน
โอ้เดี๋ยวผมเบิ่งเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งวิธีการมันเฮ็ดโอ้อันนี้ลากขึ้นมา
พูดมันไม่ลากอยู่นะพูด
โอ้
พูดไปถามเพิ่งจะวางแผนอยู่
เออนี่
เฮ้ย
เยอะกันขนาดนะครับเยอะขนาดเลย
อันนั้นข้าง โอ้ข้างล่างเพิ่นก็ เขาสอนทั้งสอนปลาบ่ โอ้มีสอนปลานำ
ถือดีๆก่อน
เสียวโทรศัพท์ตกขนาดเลย สอนปลานำทั้งพุ่นก็ยกยกสะดุ้งนำ โอ้บรรยากาศดีขนาดเลยพี่น้อง นั่นเดี๋ยวอันนั้นอันมองมองเพิ่นยกขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเบิ่งพาไปเบิ่งไอ้มองมอง มองสิ่ง ปุ๊บโอ้ นี่อันนี้เพิ่นลงแล้วครับ
พูดพูดไปรัดวางแผนอยู่
โอ้อันนี้ เดี๋ยวสิไปเบิ่งเพิ่นยกขึ้นมา <laughs> โอ้ โอ้นั่นเด้ได้มองมองอัน มองสิ่งแต่ว่าเบิ่งหันเพิ่นว่ามองหยังก่อนเบิ่งหัน
กันห้องไหน
โอ้มองไหลมองไหลพี่น้องนี่มองไหล แบบว่าให้มันไหลไปเรื่อยๆ ปลาก็สิติด แต่ว่าใส่มองอีหลีบ่ได้เด้เพราะว่า มันสิไหลอีหลี
ที่ได้ญี่ปุ่น
โอ้ทั้งบุญก็มีตัวนี้พี่น้องอันพุ่น เรือเรือใช่เหรอพุ่นโอ้ คึกคักขนาดเลย ฝายราศีจังหวัดศรีสะเกษโอ้สุดยอดเลยพี่น้องสุดยอดเลย เอานั่นเพิ่นเอาขึ้นมาแล้วเอานี่ พี่น้องนี่มองไหลติดแล้วเนี่ยเพิ่นยกขึ้นมาเนี่ย เนี่ย อ๋อ นี่พี่น้องมองไหล เออลมแห้งขนาดเลย อันใส่ลูกตุ้มบ่ให้มันพัดไปบ่
แม่นครับแม่น
คุณพ่อโอ
พอ้พอไหมนะรัก
โอ้
ตุ้มสามโลครับสามลูกลูกละโล
โอ้ ใส่ลูกตุ้มบ่ให้มันไหลไป อ่ะ อ่ะพี่น้องถ้า มักคลิปแบบนี้ก็คอมเมนต์บอกให้เด้อครับผมเอ่อเดี๋ยวผมจะมาถ่ายเบิ่งใหม่อันนี้บ่ได้ตั้งใจมาถ่ายครับผมขี่รถผ่านมานะครับผมจะใส่โทรศัพท์มือถือถ่ายเบิ่งบรรยากาศคือมาเทื่อแรกนะครับผมจังใดก็ ถ้าถ้ามักผมก็จะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาถ่ายเบิ่งใหม่อีกนะครับบรรยากาศ มาคักๆเลยบาดนี้ <laughs> ฝากช่องฝากติดตามด้วยนะครับผมช่องนี่ช่องอิหยังก่อน
อีสาน อีสานกันที อีสานกันทีครับ
อีสานขั้นที่
ไปกันครับ
ช่องไฟคือกัน <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละพี่น้องโอ้ยน่าแลอีกแล้ว <laughs>